สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพวกเรานิสิตจากมหาวิทยาลัยทักษิณ
พวกเรานิสิตจากมหาวิทยาลัยทักษิณ วันนี้นะคะ พวกเราจะมานำเสนอนวัตกรรมใหม่ที่มีชื่อว่า การพัฒนาบอร์ดเกม เอ อาร์ เพื่อการศึกษา คุณเลือกเพื่อโลกได้ You choose
World Change ที่ได้นำเทคโนโลยีดิจิทัลและการจัดการศึกษาที่เปิดช่องทางการเรียนรู้อย่างไร้ขีดจำกัด วิชาเคมีเป็นวิชาที่เป็นนามธรรม แม้ว่าผู้เรียนจะจินตนาการเท่าไหร่ก็มองไม่เห็นภาพสักที ทั้งคอนเซปต์เยอะทฤษฎีแน่น ซึ่งทำให้ยากต่อการเรียนรู้ หัวใจสำคัญของวิชาเคมีก็คือเรื่องธาตุและตารางธาตุ หากผู้เรียนไม่เข้าใจเนื้อหาดังกล่าว ก็จะทำให้เรียนเคมีในเนื้อหาบทถัดไปไม่ได้เช่นกันค่ะ
จากความสำคัญดังกล่าวทำให้ผู้จัดทำมีความสนใจและมีความคิดริเริ่มในการนำบอร์ดเกมมาผนวกกับการจัดการเรียนรู้ในรายวิชาเคมีเรื่องธาตุและคุณสมบัติของธาตุเพื่อดึงความเป็นนามธรรมที่ไม่สามารถมองเห็นได้ เปลี่ยนไปเป็นรูปธรรมทำให้ผู้เรียนนะคะมีความรู้และความเข้าใจในรายวิชาเคมีที่ดีขึ้น อีกทั้งนะคะยังส่งผลต่อทัศนคติที่ดีของผู้เรียนในหลักเคมีด้วยค่ะ และยังเป็นการส่งเสริมถึงทักษะการคิดหาเหตุผลและการตัดสินใจ ซึ่งเป็นทักษะที่สำคัญในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ต่อไปค่ะ
นี่นะคะก็คือตารางธาตุรูปแบบเดิมค่ะ ซึ่งตารางธาตุรูปแบบนี้นะคะ ก็สามารถจดจำและเข้าใจได้ยาก เพราะผู้เรียนเนี่ยไม่รู้จะท่องไปเพื่ออะไร แล้วก็ไม่รู้ว่าท่องไปแล้วจะนำไปใช้ยังไงค่ะ ซึ่งนวัตกรรมการพัฒนาบอร์ดเกม เอ อาร์ เพื่อการศึกษา คุณเลือกเพื่อโลกได้ จะทำให้ผู้เรียนสามารถเรียนรู้และเข้าใจในเนื้อหาวิชาเคมีเรื่องธาตุและสมบัติของธาตุอย่างแท้จริง ไม่ได้เป็นเพียงแต่การท่องจำตารางธาตุแบบเดิมๆ ซึ่งถูกออกแบบมาเพื่อให้ผู้เรียนได้สนุกสนานไปพร้อมกับการได้รับความรู้ อีกทั้งนำ เอ อาร์ มาประยุกต์ใช้ในตัวบอร์ดเกม ทำให้ช่วยยกระดับการเรียนรู้ และเปิดประตูสู่โลกใบใหม่อย่างแท้จริง
โดยขั้นแรกนะคะเราก็จะสแกน เอ อาร์ code ตรงนี้ก่อนค่ะ ไปที่แอป WePlayer ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ เราก็จะมีปุ่ม สาม ปุ่ม ประโยชน์ของนวัตกรรมการพัฒนาบอร์ดเกม เอ อาร์ เพื่อการศึกษา คุณเลือกเพื่อโลกได้ จะช่วยเปลี่ยนห้องเรียนรูปแบบเดิม ให้เป็นห้องเรียนที่มีทั้งความสนุกและได้รับความรู้ อีกทั้งผู้เรียนยังสามารถเชื่อมโยงเนื้อหาในชีวิตประจำวันได้ และเป็นการลดความเหลื่อมล้ำทางด้านการศึกษาให้เป็นความเสมอภาค และยังช่วยสร้างถึงความตระหนักเรื่องภาวะโลกร้อน และยังช่วยให้ผู้เรียนนั้นมีคุณธรรมจริยธรรมทำให้ผู้เรียนเป็นทั้งคนดีและคนเก่ง
กลุ่มเป้าหมายของเรานะคะคือคุณครู นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย และผู้ที่มีความสนใจในเนื้อหาวิชาเคมีเรื่องธาตุและสมบัติของธาตุ